นี่คือสถานแห่งบ้านทรายทองที่ฉันปองมาสู่
หญิงหวัด
Come here, rude boy, boy, can you get it up? Come here.
แล้วหล่อนล่ะ เป็นใคร
หญิงสบู่ จะมาไล่พวกเธอออกจากคฤหาสน์
ทำได้หรือยะ
เดี๋ยวก็รู้
ไล่เชื้อหวัด เชื้อหัดไม่ต้องออกแรง เพียงใช้สบู่ พร้อมกับล้างมือเจ็ดท่า
เริ่มที่ข้อที่หนึ่งเอาฝ่ามือมาถูกัน ข้อที่สองนั้นต้องเอาฝ่ามือถูหลังมือ ข้อที่สามต้องเอาฝ่ามือถูฝ่ามือ ข้อที่สี่ต้องเอาหลังนิ้วมือถูฝ่ามือ และข้อที่ห้าต้องถูนิ้วหัวแม่มือ ข้อที่หกเอาปลายนิ้วถูขวางฝ่ามือ และข้อที่เจ็ดถูวนรอบรอบข้อมือ
ล้างมือทุกครั้ง มือสะอาด ปราศจากเชื้อ ห่างไกลโรค
Got what I need. Looking so good from your head to your feet. Come on, come over here, over here. Come on, come over here, yeah. Oh, I just wanna show you off to all of my friends, making them drool out of chinny chin.
ด้วยความห่วงใยจาก ศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพ มหาวิทยาลัยบูรพา